ยินปักษา สองเสียงเอ้ยเคียงเออประคอง เอ
หัวหน้า
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวหนูคนนี้ขับร้องลูกสาวหนู
ฮะ อ๋อ ลูกสาวหนูเหรอของหนูนี่อยู่อะไรของแรงงาน
พัฒนาชุมชนพี่อยู่มูลนิธิกองทุนช่วยเหลือผู้สูงวัย
ฮะ อ๋อมูลนิธิกองทุนอ๋อ
พัฒนาชุมชนนะกอง
พัฒนาชุมชน
กองหัวหน้าปอ
เพราะเพราะเพราะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะทำยูทูบ
เก่งเนาะ เออโอเคทำกันทำกัน ลูกสาว
ไหนลูกสาวคนไหน
น้องก็อยู่มูลนิธิคนที่ร้องเพลง
คนขับร้องค่ะฝากด้วยค่ะ
คนร้องเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องดูเนื้อเลย
ฝากไหนฝากดูยาง ผมอยู่ดูยาง
อ้าว อุ้ยอุ้ยขอบคุณ
ดุริยางค์
ผมอยู่มทบสี่สี่
มาก โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ท่านผบมทบสี่สี่
แต่ถ้า ถ้าสนใจจะเป็นดุริยางไปอยู่ได้เลย
สนใจ
เล่นดนตรีอะไร
โอเค
เป็นท่านบก
ไม่เขาขับร้อง
ดนตรีไทย
เรียนมไหนแล้ว
ร้องเพลงร้องเพลง
หูกระต่ายต้องม
มไหนมไหน
มสองมสาม
สาม
มสาม
ปีนี้มสามค่ะ ปีนี้มสาม
ถ้าเขาชอบนะ
เข้าวงดี
ไปเข้าโรงเรียนดุริยางค์ทบ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอนำบัตรเลย
แล้วไปเรียน ไม่
ขอนำมัน
ไม่เป็นไรผมอยู่นี่
ขึ้นไปดูหน่วยก้านได้นะครับ
ไม่นี่แม่บอกว่าฝากเข้าผมบอกแนะนำ
ลูกสาว
อ๋อ
ให้
ที่ร้อง
ได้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 
ที่ที่ร้องคือลูกสาว
ให้ไปสอบไอ้ที่ร้องเพลงเนี่ย
ครับครับ
คนคนขับร้องเนี่ยลูกสาวหนู
อ๋อนั่น
หนูอยู่
บอกว่า
นะ
ทำอยู่ศูนย์ราชการ
ให้ไปสมัครที่ดุริยางค์ดุริยางค์ทบ
ใช่ครับนี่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 
รับเยอะ
ค่ะ
ถ้าคนใจรักนะไปเรียนนี่ดีเขา
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่
เขาสอน
ใช่
เขาร้องเพลงลูกทุ่งก็เพราะค่ะ
ดีมาก
อ๋อเพราะแสดงคุณแม่
ชอบมาก
อันนั้นลูกทุ่งเพราะอยู่มทบสี่
ก็ร้องเพราะละสิ
ใช่ครับ
สี่
เอ่อร้องเพลง
ใช่ใช่
เป็นพนักงานราชการเลย
แหล่แหล่สีกาสังนาคได้ด้วยนะ
ครับ
อ๋อ
เพลงแหล่
เก่งเก่ง
ร้องได้นั่นแหละเนี่ยหลายคนหลายคน
นี่ไหนไหน
นั่นแหละหัวหน้าไม่เดี๋ยวไว้คราวหน้าต้องหาลุงผู้ใหญ่ใจดีกันบ้างเลี้ยงขนมเด็กๆน้อยเดี๋ยวไว้คราวหน้าคราวหน้า
ค่ะ
จะคุยกับน้องคุย
ฝากหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ ไม่บอกบางทีเนี่ยแจกซองก็ได้
เขาก็ตั้งใจกันนะครับเผื่อไว้นะ
ค่ะ
ใจ
ครับ
โอ้ยซ้อม มานอนโรงเรียนนะคะบ้านอยู่หาดพันไกลนี่เองแต่อยากมานอนกับเพื่อน
อ่ะไปไกล อ๋ออยากนอนกับเพื่อนจะ
อยากมานอนกับเพื่อน
เขาอยากเขาชอบร้องเพลงอ่ะ
ได้มีเวลา
ไม่แต่เขาต้าตั้งใจเขาจะทำใจค่ะ
เสียงดีครับเสียงดี
อยู่สะอาดใช่ไหมคะ
เป็นนักร้องนำ
ค่ะสะอาด
สะอาด
เมื่อกี้นะไปบอกบอกเดี๋ยวขอเพลงเขมรไซโยกนี่แหละ
ค่ะ ให้ร้อง ร้องร้องเพลงแหล่ได้นะคะ
ว่าเมื่อกี้ เออบอกขอเพลง
ร้องเพลงแหละก็ได้ แล้วลูกสาวลูกกี่คน
สองคนค่ะ
สองคนนี่คนโต
คนโต คนโตจบบริหารมาฝากขอบอให้หน่อย ตอนนี้หางานอยู่
จบอะไรอ่ะ
บริหารเรียบร้อยมากเหมือนกัน
อืม
เรียบร้อยมากๆผู้หญิงผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงผู้หญิง
เรียบร้อยมากเลยเราอะนะ
ต้องถามพบถามพบ มีรับงาน <laughs>
ฝากพี่ก่อนฝากพี่ก่อนให้น้อยเนาะ เพราะว่าน้องจริงๆน้องเขาจบลาดกระบังได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อ๋อ ลาดกระบัง
ชุมพร
สาขา
ชุมพรนี่แหละแต่ได้
ไม่ไม่ลาดกระบัง
อ่าราช
เอกเอก
เอกบริหารค่ะ
อ๋อเอกบริหาร
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะเขาเรียบร้อยเขาเรียบร้อยมาก
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อืมเรียนรุ่นเดียวกับน้องอายไหมอ่ะนี่ลูกน้องอยู่นะห้อง
เพิ่งจบปีที่แล้ว
น้อง อ่าเกียรติลูกสาวจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคนโต
ลูกสาวคนโตหนู ของ
เรียนที่ไหน
เรียนลาดกระบังมาค่ะบริหารค่ะ
ลาดกระบัง เขียน
มีฝากมีฝากงานด้วยนะคะ
ได้ฝาก
มีรับ
ฝากทำอะไรอ่ะ
<chuckles> ฝากทำอะไร
เอ่อเป็น
มาเรียนเพิ่งมสองเอง
ไม่ไม่คนโต
ไม่คนโตจบแล้วค่ะ
คนโตจบ
จบแล้วไปทำงานที่ไหนอะ
เอ่อตอนนี้ทำบริษัทอยู่แต่เรียบร้อยอยู่
เนี่ยผม ผมทำบริษัทดีแล้วเป็นทหารเงินเดือนน้อย
ไม่เป็นไรค่ะเราค่อยอยากอ่าอยาก
แต่เป็นข้าราชการ นี่ตอนนี้ผมรับสมัครพนักงานราชการ
อืม
พนักงานราชการ
สี่ตำแหน่งมีบัญชี
อ๋อเขาจบบัญชีปวชปวส
มีบัญชีมีมีบัญชีมีผู้ช่วยพยาบาลมีธุรการ
ครับ เอ่อ
รับวุฒิมหกแต่ว่า
อ๋อวุฒิมหก
ม
แต่ว่าโอกาสมันจะดีตรงที่ว่าถ้าเป็นพนักงานราชการเนี่ยเวลามันแข่งขันขึ้นขึ้นราชการ
อ๋อ
ได้
ไป
ราชการ
ได้ค่ะ
มันจะแข่งกันเอง
ของหนูจบปวชบัญชีปวสบัญชีและไปเรียนบริหารลาดกระบัง
ไปทำงานบริษัทดีกว่า
ไม่แต่ว่าหนูอ่ะ
หาประสบการณ์ไปก่อนแล้วก็ค่อยสอบที่
อ่าอ่า
แต่ถ้าถ้าถ้าว่างงานไม่ทำอะไรเนี่ย
มีวุฒิปริญญาตรี อ่า
มาทำงานเนี่ยถือว่าเป็นฝึกงานไปเดือนหมื่นหมื่นละหมื่นพันบาท
เหมือนพันบาทอยู่บริษัทได้เท่าไหร่
หมื่นพันบาท โอ้มากกว่า
บริษัทตอนไม่หนูไม่หนูให้ทำที่ชุมพรหนูเขาไม่ให้ไป
มากกว่า ไม่ไม่ก็ชุมพรนั่นแหละ
เออถ้าอยู่บ้านอ่ะแต่คนชุมพร
ก็หมื่นกว่าค่ะ
อ๋อหมื่นกว่า
เขาชอบอยู่บ้าน
ทำไปก่อนแล้วก็สอบที่มีวุฒิ
คือ